สวัสดีครับมาอีกแล้วหนึ่งชิ้นครับวันนี้เป็น เหรียญนะเหรียญหยดน้ำหรือบางคนก็เรียกอาจจะเรียกว่าล็อกเก็ตก็ได้นะเพราะว่ามีการ ลง เคลือบผิวไว้อย่างเงี้ยครับคล้ายๆล็อกเก็ตนะ นี่หลวงพ่อจ้อยเป็นเหรียญหยดน้ำนะ วัดศรีอุทุมพรนะนี่ จังหวัดนครสวรรค์มียัน5แล้วก็ยันด้านล่าง4ตัวนะครับ สวยงามครับราคาไม่แพงหลักร้อยอีกแล้วพระแท้ทันนะไม่ต้องไปซื้อแพงๆเสี่ยงเก๊อีก เสี่ยงไม่ได้ของหลายอย่างชั่วโมงนี้นะเพราะว่ามิจฉาชีพค่อนข้างเยอะ มี หลายๆอย่างอยาก พี่ๆท่านไหนดูคลิปอยู่ถ้าสนใจจริงๆอยากให้ดูคลิปให้จบนะพี่ๆดูคลิปให้จบมันก็จะง่ายหน่อยเวลาติดต่อหรือว่าสอบถามพี่ๆกดพิมพ์รับทาง YouTube ไม่ได้นะครับ รับทาง YouTube ผมติดต่อไม่ได้นะ พี่ๆต้อง แอดไลน์ ID หรือว่าเป็น Facebook ร้าน เดี๋ยวผมแนะนำวิธีนะพี่ๆนะผมแนะนำวิธีระหว่างแนะนำวิธีถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นครับผมกดลิงก์ไม่เป็นนี่ผมมีใบ นี่ไลน์ Facebook ชื่อ เพจชื่อร้าน stonestory55 พิมพ์ตามนี้เลย STONE STORY 55แล้วก็ line ID stonestory ไม่มี55นะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับแล้วก็นี่ TikTok ไม่ได้เล่นนะอันนี้บอกก่อน แล้วก็เบอร์โทร 0825048123 นะครับ หรือว่าที่ง่ายกว่านั้นอันนี้แปะไว้ให้ดูก่อนนะพี่ๆถ้าชอบแคปไว้ เหรียญนี้หลักร้อยครับหลักร้อย150พร้อมส่งไปเลยนี่ถูกโคตรถูกถ่ายวิดีโอให้ด้วย คือบางท่านบอกก็ราคานี้อยู่แล้วก็ใช่ครับพี่ราคานี้อยู่แล้วแต่ว่าเราถ่ายวิดีโอให้ด้วยถ่ายรูปให้ด้วยนะ และร้านเรามีตัวตนบางทีพี่ไปซื้อข้างนอก150 บาทเสี่ยงไม่ได้ของอีก ถูกไหมครับพี่ เจอมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้100มันก็เอาครับพี่ต้องบอกงี้นะเดี๋ยวมาดูวิธีแล้วก็จะ เช็คเครดิตร้านให้ด้วยเลยว่า ร้านเรา ไม่ต้องกลัวโดนโกงไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆสั่งวันโอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้ให้นะครับ เดี๋ยวพาดูวิดีโอ สมมุติ เราดูวิดีโอนี้อยู่ สมมุติเราดูวิดีโอหลวงพ่อจ้อยนี้อยู่ใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวสักครู่นะพี่ๆผมปิดเสียงก่อน กดเพิ่มเติมตรงนี้ครับใต้วิดีโอกดเพิ่มเติม นี่ลิ้งค์สินค้าอะไรดีเห็นพี่ๆเห็นไหมเอ่ยนี่ กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนี่กดเข้าไปจึกเข้าไปมันก็จะนำพาเราไปสู่เว็บไซต์อันนี้ผมล็อก รหัสผ่านไว้ดีลูกเล่นแล้วเดี๋ยวกดเข้าไปสั่งของ <laughs> นี่ก็จะเจอรูปนี่เป็นไงมีรูปด้วย พระ180มีรูปถ่าย แบบเบิ่มๆเลยนี่ดูพี่ๆบางรูปนี่ผมตัดให้ด้วยนะ นี่ดู เห็นไหมฮะ คมชัด นี่ ดู คมชัดนะฮะ แบตจะหมดอีก ปึ๊บ แคปหน้าจอตรงนี้นะครับมีรหัสมีรหัสพี่แคปหน้าจอเลยกดแคปชึบ ส่งมาให้ผมยังไง add ไลน์มาเลยพี่ นี่คลิกลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนหรือกดเพิ่มเติมเพจร้านกดง่ายๆพี่ไม่ต้องไปพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ถ้าพี่สะดวกอย่างไหนก็แล้วแต่นะถ้ากลัวว่าเฮ้ยลิงก์มันจะหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ พิมพ์ก็ได้ครับพิมพ์หาก็ได้นะนี่นะถ้า add ไลน์เพิ่มเพื่อนปุ๊บก็จะเจอ เปิดปุ๊บ นี่เปิดปุ๊บก็จะเจอไลน์อันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเจอไลน์นี้ร้าน stonestory 55นะฮะ ก็จะเจอประมาณนี้นะพี่ๆ นี่ หรือไม่พี่ สะดวกทางไหนก็ add มาได้ Facebook ก็ได้ หรือจะสั่งทางไลน์ร้านลืมเทคเครดิตให้นิดนึงพี่ๆเพราะพี่ๆกดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมป้าง อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ร้านทำขึ้นมานะฮะ พี่ๆกดจุด3จุดตรงนี้ไม่ใช่จุดบนนะจุดล่างปุ๊บ กดนี่มันจะเกี่ยวกับ ปุ๊บ นี่ มันมีเบอร์โทรมีอีเมลมีไลน์เข้ากดเข้าไปในเว็บไซต์มันจะเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ ก็คือนี่ผู้เข้าชมทั้งหมด 400,000 ผู้ชมทั้งหมด 390,000เปิดร้านตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ตอนนี้ 7วันที่ 7 2567 10 ปีแล้วพี่ไม่ต้องกลัวนะครับสั่งวันนี้โอนพรุ่ง โอนเงินวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้ครับส่งวันรุ่งขึ้นเสมอนะ พี่จะโอนวันไหนก็ได้ แต่ถ้า พี่โอนมาช่วงเช้า โอนมาช่วงเช้าก็ยังแพ็คได้ทันครับก็ประมาณไม่เกิน9 โมงก็ยังแพ็คได้ทันจะส่งช่วงบ่ายนะบอกก่อน ถ้าเกินหลัง9 โมงก็คือไม่ได้รับออเดอร์แล้วเพราะจะรันเป็นวันถัดไปเพราะว่าเราฝากเขาส่งครับ นะฮะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆเพราะว่าเคยเก็บเงินปลายทางแล้ว10เจ้าเนี่ยมันเขาจะไม่รับอ่ะ 2-3 เจ้าคือจะสั่งเล่นนะพี่ๆอันนี้ต้องชี้แจงก่อนไม่ใช่ว่า แล้วคือเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถ้า add ไลน์ ID เดี๋ยวนี้150 บาทส่งฟรีครับพี่ๆส่งฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มแต่ถ้าสั่งผ่านเว็บไซต์เสีย50 บาทนะบอกก่อนถ้าสั่งไม่ครบพัน คือมันมีค่าธรรมเนียมครับ ต้องบอกก่อน add ไลน์มาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ ส่งฟรี Facebook ก็ส่งฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสั่งผ่านเว็บไซต์จะเสีย50 บาทแต่บัญชีเดียวกันครับบัญชีเดียวกันแค่ทำ คลิกที่อยู่คลิกอะไรอะต้องผ่านเว็บไซต์ครับนี่นะ นี่180 บาทไอ้150 บาทนะโคตรถูกมีรูปให้ด้วยเดี๋ยวลงรูปหลังจากลงวิดีโอเสร็จเรียบร้อยก็จะลงรูปประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ ถูกครับพี่เอาไปไว้ในขันเงินขันทองณเมตตาหลวงพ่อ จ้อยนี่ค่อนข้างสูงเลยเก่งนะครับเก่งมากอ่ะนี่ line ID ใครชอบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมจะพยายามลงคลิปทุกวันนะเพราะว่า จะพยายามลงคลิปให้ทุกวันถ้าพี่ท่านไหนพยายามโทรมาทิ้งเป็นข้อความก็ได้พี่ๆเพราะว่าผมรับโทรศัพท์บางทีรับไม่ได้ครับ บางทีผมทำงานอยู่ <laughs> รับโทรศัพท์ไม่ได้นะพี่ๆนะ แต่ถ้าเป็นทิ้งข้อความอย่างเงี้ยผมพิมพ์ คุยได้ ถ้าเกิดว่าไม่นี่มากก็ผมจะพิมพ์คุย นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่างงจริงๆโทรมาเดี๋ยวผมก็ อยากได้จริงๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นผมโทรกลับหรือติดต่อทางข้อความกลับนะพี่ๆ ก็ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงก็รู้ก็นี่แหละครับสมมุติว่าพี่ ชอบชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าผม ไม่พี่ทักผมไม่เกิน 3-4 ทุ่ม ผมก็จะเช็คของให้ในวันนั้นเลยหรือไม่งั้นผมก็ต้องมาเช็คให้อีกวันรุ่งขึ้นนะ แต่ก็จะตอบภายในวันนั้นเลยไม่เกินไอตอบอะไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งนะถ้าเป็น LINE เนี่ยแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็คืออาจจะช้าหน่อยเพราะว่าแอปมันล่าช้านะบางทีนะพี่ๆนะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ นะฮะ ดูให้จบคลิปแล้วก็จะได้ไม่กดสั่งทางผ่านหน้า YouTube นะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะโอนเงินกันยังไงหรือว่าส่งใบสลิปยังไงนะพี่ๆนะโทรมาก็ได้โทรมาก็ได้ โทรมาก็ได้บางท่านบอกไม่เข้าใจโทรมาก็ได้ครับ ว่าจะโอนเงินยังไงเอาขอแค่เรื่องโอนเงินนะพี่ๆเรื่องอื่น เรื่อง อย่างอื่นไม่นี่นะ เพราะว่าผมทำงานด้วยบางทีคุยนานไม่ได้โอเคครับพี่ๆขอบคุณมากครับพี่ๆทุกท่าน ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับไม่แพงครับสินค้า พุทธคุณเท่ากันครับ รุ่น1กับรุ่น7ก็พุทธคุณเท่ากันเหมือนกันนะรุ่นไหนก็พุทธคุณเท่ากันเนาะนี่แท้ทันหลวงพ่อนะครับผมไม่ทราบปีอันนี้แท้ทันหลวงพ่อประมาณปี4นิดๆนี่แหละผมไม่ทราบปี นะโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ